ผู้ใช้สารเคมีทางการเกษตร ควรให้ความสำคัญในการสวมอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากสารเคมี เพื่อใช้สารเคมีได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชสามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวหนัง แล้วก็ร่างกายของเราได้ทุกส่วนนะคะ เกษตรมิติใหม่ของเราวันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักและเรียนรู้กับวิธีการใช้อุปกรณ์เหล่านี้กันค่ะ
อันตรายของสารเคมีเนี่ยมันมีอย่างไรบ้าง อย่างเช่น เวลาเราฉีดสารเคมีหรือผสมสารเคมี ถ้าเกษตรกรเองไม่มีการใช้อุปกรณ์ป้องกันนะครับ สารเคมีอาจจะกระเด็นเข้าตาและตาบอดได้ ความเข้าใจผิดของการสวมอุปกรณ์ป้องกัน อย่างเช่น เป็นเพียงเสื้อเชิ้ตแขนยาว กางเกงขายาว แล้วก็ใส่รองเท้าบูทเท่านั้น อุปกรณ์เพียงเท่านี้สามารถลดอันตรายของสารเคมีได้ แต่ก็ไม่เพียงพอที่เราจะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ป้องกัน อย่างแรกก็คือชุดอุปกรณ์ป้องกันนะครับ ชุดที่ทำจากวัสดุเครื่องกันน้ำ แว่นสำหรับกันสารนะครับ เพื่อป้องกันสารเคมีนะครับ ที่จะแพร่กระจายเข้าสู่ดวงตา หน้ากากป้องกันสารนะครับ ก็จะมีสองชนิดก็คือหน้ากากแบบใช้แล้วทิ้ง แล้วก็หน้ากากแบบเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ต่อไปก็เป็นถุงมือยางนะครับ ไม่ควรใช้ถุงมือทางการแพทย์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถุงมือที่ทำจากผ้า อย่างต่อไปก็คือรองเท้าบูทหนาแล้วก็มีขนาดที่พอดีกับตัวของเกษตรกรผู้สวมใส่สำหรับในการสวมใส่นะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือสวมใส่ชุดป้องกัน จากนั้นก็สวมรองเท้าบูทชิ้นต่อไปครับที่เกษตรกรต้องสวมใส่ก็คือหน้ากาก จากนั้นก็จะเป็นแว่นตา จากนั้นเกษตรกรก็นำหมวกสวมศีรษะเพื่อป้องกันสารเคมีตกบริเวณศีรษะ สุดท้ายก็คือเกษตรกรต้องสวมใส่ถุงมือ
ชุดป้องกันมักจะทำให้เกิดความไม่สะดวกสบาย โดยเฉพาะสภาวะอากาศที่ร้อนค่ะ ดังนั้นเกษตรกรเองจำเป็นจะต้องเลือกสารเคมีที่มีพิษน้อย แล้วก็ใส่ใจสุขภาพ และอย่าลืมนะคะ สวมใส่ชุดป้องกันก่อนที่เราจะพ่นสารเคมีค่ะ